สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรลภัส พุ่มพะตุน มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้จะมาพูดนำเสนอเรื่องสื่อสังคมออนไลน์กับการแสดงตัวตนนั้นดีอย่างไรค่ะ สื่อสังคมออนไลน์หมายถึง สื่อดิจิทัลที่เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างกันบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ค่ะ ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้นต่างมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับการจำแนกประเภทการใช้งาน ประเภทของสื่อสังคมออนไลน์จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง เว็บบล็อก สอง โซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้ง สาม ไมโครบล็อกกิ้ง สี่ ออนไลน์วิดีโอ ห้า วิกิค่ะ ลักษณะการแสดงตัวตนบนสื่อสังคมออนไลน์ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะ เช่น การสนทนาแบบเห็นหน้ากัน face to face สอง การสนทนาแบบไม่เห็นหน้ากัน โดยการโพสต์ข้อความ การส่งข้อความหากัน ข้อดีของการแสดงตัวตนบนสื่อสังคมออนไลน์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ ข้อมูล ข่าวสาร และแสดงความคิดเห็นผ่านทางโลกออนไลน์ระหว่างกันได้อย่างรวดเร็ว ทันใจ สอง ทำให้เรามีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการที่เราแสดงสิ่งต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube สาม สามารถเสริมสร้างรายได้พิเศษให้กับตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดช่องทางเปิดช่องทางขายของทาง Facebook ส่วนตัว หรือจะเป็นเปิดช่อง YouTube เป็นช่องของตนเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ยุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยี การใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้น มีความสะดวกต่อการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น ต่างมีข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นนำสื่อสังคมออนไลน์ไปใช้ให้ได้ประโยชน์กับการใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ